โอ้นี่หน่อเริ่มเทิมเลย ลำนี้ถ้าจะตรงสวยดีมากเลยนะครับ ไผ่หกยักษ์หวานหอมกลิ่นใบเตย ไผ่หกหวานอืมหน่อกินดิบได้ไม่ขม โอ้ ขึ้นมานี่ลักษณะของสีมันนะครับ เมื่อมันแทงขึ้นมาระยะหนึ่งนะครับนี่จะออกขาวๆยอดเหลืองๆอย่างนี้นะครับนี่ไผ่หกหวานนะครับหรือไผ่หกยักษ์หวานหอมกลิ่นใบเตยนะครับ นี่ แหมไปเผานี่ถ้าจะแซ่บเลยนะนอนเนี่ย เอาอันนี้ไว้ไว้ลำเป็นเป็นลำแม่มันมันต้องมีลำแม่ไว้ สักลำสองลำอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เหลือก็ตอน หรือหน่อออกมานอกนั้นก็ ตัดไปแกงไปกินได้นะครับ ในหนึ่งกอนี้ก็ควรที่จะไว้ แบบไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันอย่างเงี้ยสักลำสองลำนะครับให้มัน เป็น ตัวเลี้ยง กอ ถ้าไม่มีลำที่จะไปเลี้ยง กอเลยนี่มันก็ แย่เลยนะครับโทรมนะครับ เพราะฉะนั้นก็นี่ไว้ลำตรงๆสักสองลำที่เหลือเราก็ตอนกิ่งไปกินหน่อไป นะครับนี่ปลูกไม่นานก็ได้หน่อขนาดนี้แล้วอันนี้ก็ประมาณสองนิ้วกว่านะครับนี่ นี่สองนิ้วกว่าแล้ว ลำนั้นก็ประมาณสองนิ้วนะครับนี่ นี่ประมาณสองนิ้ว ส่วนอันนี้ก็เกือบสามนิ้วนะครับหน่อที่ขึ้นมาใหม่นี้ โอเค ไผ่หกยักษ์หวานหอมกลิ่นใบเตย